สวัสดีครับ วันนี้ All-in บอลไทยเนี่ยจะพาทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งยอดสโมสรในอดีตของวงการฟุตบอลไทยนะครับ เสื้อเหย้าเนี่ยสีม่วงเป็นเอกลักษณ์แฟนบอลที่คอยสร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลไทย เมื่อยามที่ขึ้นสูงสุดเนี่ยก็มีความสุขสุดๆ และเมื่อถึงวันที่ต้องจากลาก็ทำให้มีน้ำตาครับ ถึงขนาดที่ว่าแฟนบอลเนี่ยยังรับไม่ได้ครับ ถึงขั้นเผาเสื้อทิ้งกันเลยทีเดียว วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านไปพบกับทีมมนุษย์ไฟฟ้าสโมสรฟุตบอลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ สโมสรฟุตบอลการไฟฟ้าเนี่ยได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2513 โดยดร.วีระปิตชาตินะครับที่ตอนนั้นดำรงตำแหน่งผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีเป้าหมายเพื่อให้พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยได้ออกกำลังกายและสร้างสามัคคีร่วมกันครับ โดยเป็นทีมที่ลงเล่นกันเองในองค์กรนะครับ จนกระทั่งถึงปี 2535 สโมสรเนี่ยก็ได้ร่วมลงแข่งขันฟุตบอลของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในถ้วยพระราชทานงอครับ และใช้เวลา 3 ปีก็สามารถเลื่อนชั้นขึ้นสู่ถ้วยคอได้สำเร็จ และก็ใช้เวลาอีก 4 ปีครับในการขึ้นสู่ลีกดิวิชั่น 1 ในปี 2542 โดยในซีซั่นแรกครับในลีกฟุตบอลอาชีพ พวกเขาเนี่ยก็สามารถจบด้วยอันดับที่ 4 ของตาราง เก็บไปได้ 29 คะแนนครับ และได้ลุ้นแชมป์จนถึงโค้งสุดท้ายเลยทีเดียว และก็เป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดนะครับ โดยในซีซั่น 2545-46 การไฟฟ้าก็มีโอกาสครับได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุด ด้วยการเพย์ออฟกับทีมอันดับ 8 ของไทยลีกครับอย่างพนักงานยาสูบ แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นพนักงานยาสูบที่ได้อยู่รอดบนไทยลีกต่อไปครับด้วยสกอร์รวม 2 นัด เอาชนะไป 1-0 ครับทำให้การไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องอกหักไปก่อนนะครับแต่ทว่าในปีถัดมาครับปี 2547 พวกเขาเนี่ยก็สามารถขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้นะครับด้วยการคว้ารองแชมป์ดิวิชั่น 1 ในปีนั้นครับเลื่อนชั้นขึ้นมาพร้อมกับสโมสร TOT และในซีซั่นแรกบนลีกสูงสุดของการไฟฟ้าก็สามารถคว้ารองแชมป์ได้ทันทีเลยครับโดยแชมป์ในฤดูกาลนั้นเนี่ยตกเป็นของทีมพนักงานยาสูบที่หักปากกาเซียนเข้าไปคว้าแชมป์นะครับและมีแต้มเหนือทีมการไฟฟ้าเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นครับโดยในตอนนั้นเนี่ยพนักงานยาสูบครับได้สิทธิ์ไปลุยศึก AFC Champions League นะครับแต่ทว่าทางสโมสรไม่สามารถส่งรายชื่อให้กับทาง AFC ได้ทันเวลาทำให้ถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันครับซึ่งปัญหานี้ทางยาสูบก็โดนเช่นเดียวกันแต่ทว่าปัญหานี้เนี่ยทีมการไฟฟ้าก็โดนตัดสิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับจนในปี 2550 ครับหลังจากที่มีปัญหาเรื่องแฟนบอลในสนามมาโดยตลอดทางบอร์ดบริหารเนี่ยจึงได้จัดการย้ายถิ่นฐานของทีมเนี่ยไปยังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับจึงทำให้ทีมการไฟฟ้าเนี่ยมีแฟนบอลหลั่งไหลเข้ามาชมเกมเป็นจำนวนมากและในปี 2551 พวกเขาก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกได้สำเร็จครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรด้วยการเก็บไปทั้งหมด 61 คะแนนเหนือรองแชมป์อย่างชลบุรี FC เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นครับและทำให้พวกเขาเนี่ยได้สิทธิ์ลงเล่นในศึก AFC Champions League อีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้ครับพวกเขาเนี่ยต้องเริ่มเล่นตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแรกครับแต่ทว่าในรอบแรกนั้นเนี่ยพวกเขาก็โดนทางสิงคโปร์อาร์มฟอร์สครับหรือปัจจุบันเนี่ยก็คือ Warrior FC ครับเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์4-1ครับตกรอบไปอย่างน่าเสียดายครับและในซีซั่น 2552 ครับความวุ่นวายของสโมสรก็ได้เริ่มขึ้นครับเมื่อทางคุณเนวินชิดชอบกำลังมองหาทีมฟุตบอลในไทยลีกครับเพื่อที่จะเข้าไปเทคโอเวอร์ครับและจะย้ายสนามเหย้ามาเล่นที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยในตอนนั้นครับทางคุณเนวินเนี่ยก็ได้ทำทีมบุรีรัมย์ FC ไว้อยู่แล้วอีกด้วยโดยมีสโมสรที่ได้เข้ามาร่วมเจรจาทั้งสโมสรเพื่อตำรวจทหารบกและ TOT โดยทั้ง3สโมสรเนี่ยไม่สามารถตกลงกับทางฝั่งทุนจากบุรีรัมย์ได้ครับและเข็มความสนใจเนี่ยก็ได้ถูกเบนมายังสโมสรการไฟฟ้าโดยในตอนนั้นทีมก็ได้มีข่าวว่าสโมสรเนี่ยอยากจะย้ายกลับมาลงเล่นที่ย่านงามวงวานอีกครั้งหนึ่งครับทำให้แฟนบอลเนี่ยต่างไม่พอใจอย่างมากที่ทีมจะย้ายสนามเหย้าครับแต่ทว่าทางบอร์ดบริหารของการไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ปฏิเสธไปก่อนที่ทางคุณเนวินเนี่ยจะเริ่มซื้อหุ้นสโมสรเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งครบ 100% สโมสรเนี่ยก็ได้ประกาศย้ายรังเหย้าของพวกเขาไปยังบุรีรัมย์ทันทีครับและเปลี่ยนชื่อทีมเป็นบุรีรัมย์ PEA ทำให้แฟนบอลของการไฟฟ้าบางส่วนเนี่ยพากันเดือดดาลอย่างมากครับที่บอร์ดบริหารเนี่ยไม่ได้คิดถึงจิตใจของพวกเขาที่ตามเชียร์ทีมกันมาเลยครับโดยทางแกนนำทีมเชียร์สโมสรเนี่ยซึ่งเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเรียกประชุมและพูดคุยในหมู่กองเชียร์จากภาคกลางทั้งหมดครับพร้อมทั้งเผาเสื้อของสโมสรเนี่ยทิ้งเลยครับโดยทางแกนนำเนี่ยได้กล่าวว่า2ปีที่ผ่านมาตนเองและเพื่อนสมาชิกหาแฟนคลับให้กับทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงที่สโมสรการไฟฟ้าเนี่ยได้แชมป์ไทยลีกเมื่อปี 2008 มีกองเชียร์เนี่ยเข้ามาสมัครเป็นแฟนคลับจำนวนมากแต่ทว่าการย้ายไปเตะยังจังหวัดบุรีรัมย์โดยไม่คำนึงถึงกองเชียร์ที่มีความผูกพันมากันแบบนี้ทำให้กองเชียร์ทั้งหมดเนี่ยมีมติร่วมกันครับที่จะไว้อาลัยและเลิกเชียร์ทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและก็ได้ทำการเผาเสื้อนั่นเองครับแต่ทว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถต้านทานอะไรได้นะครับสุดท้ายแล้วสโมสรการไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ย้ายไปยังบุรีรัมย์พร้อมกับชื่อใหม่อย่างบุรีรัมย์ PEA ครับก่อนที่สุดท้ายครับจะกลายมาเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงเวลาต่อมาครับและเหลือเพียงแค่สายฟ้าฟาดในโลโก้ของสโมสรของพวกเขาเท่านั้นสำหรับผมก็เชื่อว่านะครับสายฟ้านั้นเนี่ยยังคงอยู่ในใจของแฟนบอลมนุษย์ไฟฟ้าไปตลอดกาลอย่างแน่นอนครับก็เป็นการปิดตำนานของทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับในคลิปต่อไปเนี่ยเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบาย